ลองให้มันยิงทุกคนเดี๋ยวมันตายเอง <laughs> สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะก็ไปเรียนเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าซอมบี้ดร็อปของ OP ค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นกันในโหมด hardcore กันด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันค่ะทุกคนว่าซอมบี้นะคะจะ drop ของโหดกันขนาดไหนนะคะ โอเค ไปเตรียมของกันดีกว่าค่ะทุกคน ตัดไม้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามีเวลาแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ ทุกคนก่อนที่มันจะมืดนะคะ ทุกคนพอมืดแล้วบอกเลยนะคะ ว่าต้องน่ากลัวมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วเราเล่นในโหมด hardcore กันด้วยนะคะ เตรียมของเลยจ้า ตัดไม้ก่อนจังหวะเนี้ย โอเคหุยโชคดีมากเลยค่ะ ทุกคนที่เราเหมือนว่ามาอยู่ในโซนที่มันเป็นหินนะทุกคนแล้วมันจะมีพวกแร่ด้วยอะดูดิมี iron ตรงนี้นะคะ ชิวๆเลย ไปครับโต๊ะครับก่อนเลยค่ะ แล้วก็ทำที่ขุดหินกันเลยนะจ๊ะ ที่ขุดไม้เอาไว้ขุดหินนะคะ โอเค ขุดหินเลยครับ พอขุดหินเสร็จเดี๋ยวเราจะมาขุด iron กันนะคะทุกคน จะทำโล่แล้วก็ทำชุดเกราะด้วยนะคะ เพราะว่าตอนคืนซอมบี้ต้องโหดแน่ๆเลยค่ะทุกคน โหมด hardcore เนาะ โอเคพอและเดี๋ยวเราก็จะมาทำที่ขุดหิน แล้วก็ทำเตาเผาด้วยครับ นี่เรียบร้อยค่ะทุกคนได้เตาเผาละ แล้วก็มาขุด iron กัน ดูซิมีกี่อันตรงเนี้ย อุ้ยมี3อันค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหาถ่านก่อนนี่ไง ตรงนี้มีถ่านค่ะทุกคนโอ้ชิลมากเลยค่ะทุกคน เอ้ามีอันเดียวเหรอ มีแค่อันเดียวเหรอ อุ้ยตรงนี้ยังมีถ่านอีกนะคะทุกคน ชิวๆครับ ชิวๆครับบอกเลยแถวนี้อู้ พอจะมีถ่านให้เราอยู่นะคะอู้ตรงนี้เยอะเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เยอะมาก โห โอเค เรียบร้อย เราไปเผาก่อนดีกว่านะคะอ๋อต้องหาอาหารด้วยนะทุกคน เราต้องหาอาหาร ไม่มีแตงโมเลยเหรอ แถวนี้มันคือ jungle ปะมันก็ตุ่ม นั่นไง นั่นไง แตงโมเห็นแล้ว แถวนี้มันก็คือป่า jungle นะทุกคน โอ้โห กระโดดซะไม่ดูเลยว่าเราเล่น hardcore นะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน หาอาหารกินก่อน แต่ว่าแตงโมมันกินเพิ่มนิดเดียวนะทุกคน อาจจะต้องหาเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าเราต้อง fight กับ monster ใช่ปะต้อง fight กับซอมบี้เพื่อหาของโหดอะทุกคน อาจจะต้องเตรียมของกินไว้เยอะนิดนึงนะ โอเค ได้มา 36 นะคะทุกคนแตงโม มี iron อีกไหมอ่ะ เราต้องการ iron เพิ่มอีกอ่ะ โอ้แถวนี้มีแต่ gravel เต็มไปหมดเลยทุกคน โอเค ได้ iron มา 3 อันนะคะทุกคน เราจะทำอะไรก่อนดี ทำโล่ก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคน ทำโล่ไว้ก่อน มีโล่ไว้ป้องกันตัวก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็อีก2อันทำดาบก็ได้ค่ะทุกคน ทำดาบไว้ก่อนก็ได้นะ ที่ขุดไม่เป็นไรเราสามารถใช้ที่ขุดหินขุดได้อยู่นะ โอเค ไปดีฟ้า ย้ายของค่ะทุกคน คิดว่าเราจะต้องย้ายแล้วล่ะทุกคน <laughs> อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วมันไม่มี iron ให้เราเลยอ่ะนั้นวัวมาเป็นอาหารของพี่ซะดีๆเพราะว่าแตงโมอ่ะพี่กินไม่อิ่มอ่ะมันต้องกินอย่างอื่นนะดิต้องกินเนื้อวัวนี่นี่แน่นี่แน่ <laughs> ขอโทษนะแต่แบบว่า แตงโมไม่อิ่มจริงๆอ่ะว้าวมีหมูด้วยหมูอุดอุดหมูอุดอุด <laughs> ขอโทษอุ๊ยโหตรงนี้มีวัวอีกครับอุ๊ยวัวเยอะมากเลยแถวนี้ ขอเนื้อหน่อยละกันนะ ก่อนที่จะลงไปหา iron มาทำชุดนะคะทุกคนเราต้องมีอาหาร พร้อมสำหรับการต่อสู้กับคืนที่น่ากลัวต้องสู้กับซอมบี้นะ เอ้ยหนีไปไหน เหมือนว่าตรงนี้จะมีแต่ copper ไม่ค่อยมี iron แล้วอ่ะทุกคนอ๋อด้านขวาสายตาพี่มองเห็น iron อยู่ด้านขวา <laughs> แต่ว่าขอขุดถ่านแป๊บนึงเมื่อกี้ที่เราเห็นมันอยู่ตรงไหนวะทุกคน อ๋อนี่ตรงนี้โอเค โอ้ iron มีแค่นี้เหรอโอ้ยน้อยจังงั้นเราไปสำรวจถ้ำเมื่อกี้ก็ได้ทุกคนแล้วก็เผา iron ไว้ ตรงนี้ใช่ไหมถ้าทางไปทางนี้ทางไปทางนี้จะเจอกับซอมบี้เปล่าถ้าเจอกับซอมบี้นี่บอกเลยว่าได้บวกเลยนะเฮ้ยมีสิทธิ์นะทุกคนมีสิทธิ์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 แล้วก็เผา iron ไปนะจ๊ะเฮ้ยทุกคนมีสิทธิ์เจอหรือเปล่าอะ <laughs> โอ้ก็คิดว่าแบบว่ามันจะเป็นถ้ำใหญ่สรุปเป็นแบบเอ้ยเป็นรูเล็กๆโถเอ้ยงั้นมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนมันไม่ใช่ถ้ำอ่ะเราต้องไปหาถ้ำอ่ะเผามาเผามาเผามาตอนนี้จะมีแค่6ค่ะทุกคนจะมี iron แค่6เท่านั้นพี่ว่าไปที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวมี iron ตรงนี้มี iron โอเคได้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะตั้งทับกันอยู่ตรงนี้เผา iron ไปก่อน <laughs> เราเจอ iron แล้วก็ต้องเผา iron ไปก่อนจ้า ได้มีอีก3ชิ้นครับทุกคนอ๋อมันสุดแค่นี้แล้วอะทุกคนไม่ใช่ถ้ำเฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้เจ๊ไม่ใช่ซอมบี้ไม่อยู่ตรงนี้ เนี่ยเสียงซอมบี้ใกล้มากต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยมันเหมือนอยู่ใกล้มากแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย คุณมาเจอได้ไงสวัสดีเจ้าซอมบี้ไหนดูซิ drop ของโหดหรือเปล่าตัวนี้เอ้ยโอ้โห drop เป็น Ender Pearl ครับทุกคน Ender Pearl มาทำอะไรเนี่ย Ender Pearl เนี่ยเฮ้ย ไม่มี iron เลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้มืดแล้วนะ ได้ iron มา9นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขวัญจะทำเป็นเสื้อ iron เลยละกันนะคะทุกคนชุดเกราะชุดเกราะและได้ยินเหมือนมีเสียงซอมบี้อีกนะทุกคน ใส่เสื้อเกราะแล้วมาสิครับคืนแรกใน hardcore ผมก็ไม่กลัวหรอกครับว้ายมันตกลงมาค่ะทุกคนว้าวสวัสดีไหน drop ของโหดหรือเปล่านายอะ โอ้โห <laughs> ได้เป็น Eye of Ender ครับทุกคน <laughs> คิดว่าของจะโหดกว่านี้ มีอีกไหมซอมบี้อะตกลงมาดิ ตกลงมาหน่อย เป็นแบบฝนซอมบี้อะไรเงี้ย ไหนๆก็ไหนๆขอแบบมีเตรียมอาหารไว้สำหรับการสู้กับซอมบี้นิดนึงนะคะทุกคน เพราะใจจริงเราไม่ได้กะจะมาหาของอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เราต้องมาหาของจากซอมบี้นะทุกคน อย่าลืมวันนี้เพราะว่าซอมบี้ drop ของ OP นั่นเองนะคะ เราต้องพิชิตซอมบี้ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะ ตอนนี้เพิ่งฆ่าไปแค่2ตัวเองค่ะทุกคน ของที่ drop มาก็ถือว่าเป็นของที่หายากนะทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้โหดมากนะ สิ่งที่พี่คาดไว้ก็คือแบบเป็นพวกแบบของ OP ขุดโหดๆอะไรเงี้ย ที่คงที่ขุดโหดๆอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ อ้าว นั่นไง สวัสดีซอมบี้ drop ของโหดหน่อยชี drop ของโหดหน่อย นี่ นี่หุ้ยแอปเปิลทอง enchant โอ้ นี่แหละ นี่แหละ นี่นะ โอ้โห ทุกคน แอปเปิลทอง enchant วู้ฮู้ ทีนี้เราก็ไม่มีวันตายแน่นอนครับ บอกเลย เพราะว่าเราเล่นในโหมด hardcore ด้วยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปตะลุยซอมบี้กันดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวเผาอาหารให้หมดก่อน เร็วหน่อยสิรีบเผาหน่อย ฉันจะรีบไปตะลุยซอมบี้หาของสักนิดนึงอะเนาะ โอ้ ตัวเดียว drop มาโหดมากเลยทุกคนแอปเปิลทอง enchant ด้วยอ่ะ <laughs> แล้วรีบเผาหน่อย จะรีบไปสู้กับซอมบี้แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้แบบจิตใจแบบอยากสู้กับซอมบี้อย่างเดียวแล้วครับทุกคนไม่แบบไม่ต้องการอะไรและไปค่ะทุกคนเราไปสู้กับซอมบี้ดีฝ่า ตอนนี้มันมืดนะทุกคนมันต้องมีอู้นั่นไงซอมบี้ <gasps> แหล่งของ OP นะคะแหล่งของ OP แหล่งของ OP ทั้งนั้นมาดิซอมบี้มาดิมาดิอู้ drop หมวกค่ะทุกคน netherite ว้าวใส่เลยมาอีกตัวแล้วซอมบี้มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่เนี่ย <gasps> โอ้ปีกโอ้โห drop ปีกกันเลยทีเดียวครับทุกคนเดี๋ยวเรายังไม่ได้ดูเลยนะคะทุกคนโอ้โหสะท้อนโหดมากทุกคนบอกเลยเอ้ยเอาอ้าอย่าระเบิดเจ้า creeper อย่าระเบิดเจ้า creeper อย่าระเบิด creeper ระเบิดโอ้โหเดี๋ยว ซอมบี้ตัวนี้ drop อะไรครับนี่แน่โอ้ย Eye of Ender แล้วค่ะทุกคน End Portal Flame โอ้โห drop End Portal Flame มาอุ้ยซอมบี้อีก2ตัวก็มาดิครับก็มาดิครับไอ้ drop อะไรนะอุ้ย drop พลุ อู้ทุกคนเราสามารถใช้ปีกได้แล้วเพราะว่าเรามีพลุนะคะทุกคนแต่ว่ายังไม่ใช้แล้วกันเพราะว่าพี่แบบเข้าใช้พลุไม่เป็นแล้วแบบกลัวมันจะแบบตกลงมาตายเองอะไรอย่างงี้ <laughs> เราไปหาซอมบี้ดีกว่าเอ๊ะมีซอมบี้ตรงนี้เฮ้ยสวัสดีจ้านี่เนี่ย drop ของโหดอู้ รองเท้าได้รองเท้ามาครับทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์ตัวอื่นก่อนว้ายโอเคได้เป็นรองเท้า netherite มานะคะทุกคนสะท้อนแล้วก็บวก protection นั่นเองนะคะโอ้โหซอมบี้มาอีกแล้ว มาสิจ๊ะ โอ้ ได้กางเกง netherite มาต่อนะคะทุกคน โอ้โห จะครบเซตแล้ว ชุดโหดของเราจะครบเซตแล้วว้ายตัวนี้ไม่เกี่ยว ไปไกล <laughs> ซอมบี้มาพี่ชอบ พี่ชอบ วันนี้พี่อยากแบบอยากเจอกับซอมบี้มากอะนี่มันของ OP ตรงไหนเนี่ย มันไอใบบัวนี่มันของ OP ยังไงเนี่ย โอ้โห ซอมบี้ตรงนู้นเพียบเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดการกับซอมบี้กันดีฟ่า มาแล้วจ้าซอมบี้ มาแล้วจ้าซอมบี้ ดับของโหด อุ้ย กล่องนี่กล่อง อุ้ยกางเกง netherite อีกแล้วว้า ว้า ว้า โอเค ได้กล่องค่ะทุกคน กล่องเก็บของ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย ทุกคน ได้อะไร ได้ขวานมาค่ะ Netherite Axe นะคะทุกคน โหดแน่เลยอ่ะ ใช้ตีได้ไหม โอ้โห ตีเดียวตาย โอ้ my god ซอมบี้อยู่ไหนอีกครับ ผมอยาก fight กับซอมบี้ซะเหลือเกินน่ะ ซอมบี้หายไปไหนหมด <laughs> แค่ตัวเดียวแต่ว่าเราก็จะฆ่าเขานะคะ เพราะเขาแบบอาจจะ drop ของโหดมาก เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห drop bedrock เอ้ย มันของโหดยังไงเนี่ย bedrock เนี่ย เฮ้ย อุ้ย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 โอ้ ตกใจหมด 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 ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไหนนะ อุ้ย ซอมบี้ อะฮะ อุ้ย ได้พูอีกแล้ว เฮ้ย ซอมบี้ตอนนี้ถือของด้วย เอาตกไปข้างล่างเฉย skeleton มันยิงอยู่นะทุกคน skeleton มันยิงดูมัน ดูมัน ดูมัน มันจะยิงเรา มันจะลอบทำร้ายเรา ฆ่าซอมบี้ก่อนเลย โอ้ ได้กางเกงมาอีกแล้วครับ ว้าย อะไร อะไร <laughs> skeleton มันตายเพราะว่ามันยิงเราแล้วมันสะท้อนไว้ทุกคน มันสะท้อนแล้วมันแบบกลับไปโดนตัวมันเองแล้วมันตาย <laughs> น่าสงสารเขานะครับ โอ้โห เหมือนว่าจะเช้าแล้ว ซอมบี้น่าจะไม่ออกมาแล้วอ่ะทุกคน เราต้องรอกลางคืนอีกอ่ะ ย้า สวัสดี ฉันคือ kncrazy ฉันมาเยือนที่หมู่บ้าน NPC เอ้ย ไอ้ซอมบี้จิ๋ว ไอ้ซอมบี้จิ๋ว เอ๋อหูติดไฟ เดี๋ยว ซอมบี้จิ๋วให้ Netherite Pickaxe เรามาครับทุกคน โอ้โห ขุดแบบขุด fortune แล้วก็แบบว่าขุดเร็วมากนะคะทุกคน ต้องลองขุดดู น่าจะเร็วน่าดูนะคะทุกคน เจอหินแล้ว โอ้โห ขุดเร็วจริงด้วย ชอบจังเลยที่ขุดที่มันขุดเร็วแบบนี้เนี่ย มันขุดสนุกมากเลยนะทุกคน สวัสดีจ้า ขออยู่ที่นี่หน่อยนะ ขออยู่จนแบบกลางคืนได้ไหม พอดีจะรอหาซอมบี้นะขออยู่ที่นี่ก่อนละกันนะทุกคน พักสายตาแป๊บ <sighs> เฮ้ย ตื่นมาก็มืดแล้วครับทุกคน ออกล่าซอมบี้กันต่อดีฟ้าเอ๊ะไหนซอมบี้นะ ฮัลโหลสวัสดี NPC อุ้ยอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราใช้ขวานนี้ตี iron golem มันจะตายหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่น่าตายเลยทุกคน ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้ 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 มาหาฉันหน่อย สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะมาช่วยป้องกันคนในหมู่บ้าน NPC กันเนาะ ห้ามซอมบี้มาบุก อุ้ยนั่นไง ฉันเจอซอมบี้แล้ว ซอมบี้ ไอ้นี่เดี๋ยวนี้ นี่แน่โอ้ ทุกคนได้เสื้อ netherite แล้วยาฮูครบเซตนะครับ นี่แหละโอ้แอปเปิลทอง enchant อีกแล้ว โอ้ซอมบี้แต่ละตัวนะครับ drop ของ OP สุดๆไปเลย เดี๋ยวมาจัดการตัวนี้หน่อย นี่แน่อุ้ยตัวนี้ drop หมวก ซึ่งเราเก็บมาแล้วว้าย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 อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะฮะ skeleton ว้าย skeleton แบบไม่ดีเลยทุกคนไม่ drop ของโหดเลย เราต้องไปหาซอมบี้ ซอมบี้ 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 อะลองให้มันยิงทุกคนเดี๋ยวมันตายเอง <laughs> เห็นไหม บอกแล้วถ้ามันยิงเรามันก็ตาย เพราะชุดเรามีสะท้อนนะคะ แมงมุมกัดฉันไหม กัดฉันก็ตายเองอะโอ้ยไม่มีใครสามารถทำร้ายได้เลยอะจริงๆ พอดีว่าโหดเกินอะสวัสดีจ้า ยิงเลยจ้า <laughs> ยิงปุ๊บตายปั๊บอะทุกคน บอกเลยว่าเราโคตรโหด <laughs> กัดปุ๊บตายปั๊บ เฮ้ย ซอมบี้ชุดทอง แอะแฮะโอ้ย drop แอปเปิลทอง enchant ครับ ซอมบี้ฉันไม่อยากตีแกแล้วกัดฉันสิ <laughs> กัดฉันสิ <laughs> เฮ้ย drop อะไรบ้างเนี่ย โอ้ ของเดิมๆแล้วทุกคนเหมือนเราจะได้ของเดิมๆแล้วอุ้ยซอมบี้ใช้ดาบตีฉันสิโอ้อุ้ยอันนี้เป็นแอปเปิลทองธรรมดานะคะ17ลูกเลยทุกคนโคตรโหดอ่ะ เอ๊ะแต่ถ้าเกิด creeper ระเบิดเราตายป่ะทุกคน <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะถ้ามันระเบิดใส่เราเต็มๆอะ <laughs> ว้ายอย่าเสี่ยงเลยครับ เดี๋ยวตายเพราะ creeper นะ อะไร อะไรแมงมุมไม่เอาหรอกเฮ้ย ฉันจะหาซอมบี้ เราต้องการซอมบี้ โอ้โห creeper แบบพี่ตัวเขียวเต็มไปหมดเลยทุกคน พี่ว่าถ้าเกิด iron golem ตบพี่น่าจะตายนะทุกคน <laughs> เพราะว่าชุดมันสะท้อนโหดอยู่อะมีซอมบี้อยู่ที่ไหน มีพี่ขวัญอยู่ที่นั่น <laughs> คือตอนนี้คือแบบหิวซอมบี้สุดๆ ปกติแบบอย่ามาซอมบี้อย่ามา แต่ตอนนี้คือแบบว่าอยากเจอซอมบี้สุดๆเลยครับ ว้าวซอมบี้อู้4ตัว กัดฉันเลยกัดฉันเลยโอ้โห แบบกางเกงกัดฉันเลยสิซอมบี้โอ้โหแอปเปิลทอง enchant แอปเปิลทอง enchant อุ้ยเอ้ามันยิงกันเองแล้วล่ะยาซอมบี้อยู่นี่ อุ้ยซอมบี้จิ๋วด้วยตายโอ้ pickaxe ว้าย โอ้โหมัน drop pickaxe 2ตัวติดเลยอะทุกคนแอะตัวนี้ drop อะไร ตัวนี้ drop รองเท้า ซึ่งเราก็มีครบเซตและเหมือนว่าตอนนี้มันจะ drop ของเดิมๆแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ที่พี่ขวัญจะหาอยู่ก็คือดาบเว้ยทุกคน มันจะไม่มีดาบเป็นไปได้ไงอะเห็นปะอ้ายซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้กัดฉันโอ้โห bedrock ดาบอยู่ไหนซอมบี้ โอ้ยดอกขานอีกแล้วทุกคน ตอนนี้คือแบบเรายังหาดาบไม่เจอเลยนะ แต่เหมือนว่าชุดเราก็ <laughs> จะเริ่มพัง ชุดเหมือนจะเริ่มพัง แต่ว่าแอปเปิลแบบมีกินแบบมีกินยาวๆเลยทุกคน มีกินแบบนานมาก <laughs> มีกินแบบยาวๆ อะไรอะไรกัดฉันทำไมอะพวกแกเนี่ยฮะโหถ้าเราเล่น Minecraft ปกตินะคะ ทุกคนกว่าจะมีปีกกว่าจะมีพูไว้บินได้นะคะ ทุกคนต้องแบบต้องเป็นวันที่เท่าไหร่อะต้องเล่นอีกนานเลยอะทุกคน <laughs> แต่ว่านี่นะพอซอมบี้ drop ของ OP นี่คือแบบชิลเลยอะทุกคน มีผึ้งอยู่นะคะทุกคนต้นนี้เป็นต้นที่สูงมากแถมมีผึ้งด้วย <laughs> ดูดิผึ้งออกมาพอดีเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับซอมบี้ drop ของ OP นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นของ OP ที่เราได้ใช้จริงๆนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นพวก Pickaxe Netherite ที่ขุด Netherite แล้วก็ชุด Netherite นั่นเองนะคะ ที่สำคัญ Apple ทอง Enchant drop เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน หรือว่าเราสามารถที่จะไป fight มังกรได้เลยนะคะ เพราะว่ามัน drop พวก Eye of Ender แล้วก็ End Portal กันด้วยนะคะ ทุกคนสามารถไปสู้กับมังกรได้เลยนะ โอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ